เลือกคือสารอาหารครบถ้วน เช่นชอนยอนโช ชอนยอนโชมีครบเลย5หมู่ มีทั้งแคลเซียม มีโปรตีนในเชิงของกรดอะมิโนแล้ว มีวิตามินซีที่สูงกว่าเขาถึง 250 เท่า สารพัดสิ่งที่มันรวมอยู่ในนั้นสิ่งที่เราเลือกมาแล้ว แปลว่า1ช็อตใน1เม็ดใน1ซองเท่ากับอาหาร1มื้อ ถั่งเช่าที่เราเลือก ทำไมต้องเลือกถั่งเช่า เพราะมีสารอาหารที่สูงมาก มีสารอะดีโนซีน คอร์ดิเซปิน มีสารในเชิงที่เป็นยา ที่ทำให้เรากระตุ้นโครงสร้างของการสร้าง growth hormone ได้ นะ สร้างให้เราเกิดฮอร์โมน ฮอร์โมนคือความเคลื่อนไหว ถ้าเราได้อาหารที่ไม่เพียงพอไปเรื่อยๆ เราก็จะหยุดความเคลื่อนไหว หยุดความอยากต่างๆ ฮอร์โมนคืออะไร ฮอร์โมนเพศ ถ้าหมดเรื่องฮอร์โมนเพศคุณก็ไม่ต้องทำอะไรชีวิตเนี้ย มันเปื่อย จริง มันเป็นจุดสำคัญเพราะอะไร ต่อมฮอร์โมน HGH ต่อมไร้ท่อเนี่ย มัน spark ขึ้นทั้งหมดให้กับเรา ถ้ามันไม่มีตรงนี้ คุณไม่มีความสุขเพราะต่อมไทมัสไม่ทำงาน สมองคุณก็ไม่สั่งงานเพราะคุณเบื่อ คุณเปื่อย คุณเพลีย คุณหงุดหงิด คุณงุนง่าน คุณพุงโล คุณผมร่วง คุณผิวปุปะ เพราะแค่ไม่มีจากตรงนี้ เพราะเป็นความพังที่สุดในชีวิต ฉะนั้นถั่งเช่าไปกระตุ้นฮอร์โมนเพศได้ ฮอร์โมนต่อมไร้ท่อและ Human Growth Hormone ได้ เป็นสิ่งสำคัญ ทำให้ลดภาวะการเกิดของ มะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งต่างๆในร่างกาย โรคไต โรคตับ นี่ถั่งเช่าสีทองนะ โครงสร้างของการวิจัยถูกรับรองด้วยสถาบันวิจัยมหิดล นะคะ จะเห็นว่าถั่งเช่าที่เราใช้ จะต้องมีค่าของสาร2ตัวนี้เท่านั้น ถึงจะเอามาใช้ เพราะอะไร ทุกวันนี้คุณก็ได้ยินถั่งเช่ามานานเป็นหลายร้อยปีถูกไหมคะ เพราะว่าอะไร จินซีฮ่องเต้ก็ใช้ <laughs> เอาง่ายจักรพรรดิจีนใช้ เพราะว่า มันมีเชิงทางยาทำให้กระตุ้นตรงนั้นเนี่ยแหละได้จริงๆ แต่มันช่วยทุกอย่างเลยเมื่อมันมีตรงมันเมื่อมันมีสาร2ตัวนี้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรารู้แค่ว่าโอเค รู้ว่าถั่งเช่าดีก็ไปซื้อถั่งเช่าที่ไหนมาก็ได้ คุณก็จะไม่ได้ผลลัพธ์แบบวันนี้ที่คุณรู้จักโซ เพราะมันไม่มีสาร เราเอามาตรวจหมดเลยนะคะ ถั่งเช่าทิเบต ไว้จัดโปรโมชั่นไปทิเบตกันไหม จริงๆไปดูเขานะ เขาเรียก National Geographic เขาลง12 หน้ามั้งคอลัมน์เนี้ย Tibetan Gold คือ Cordyceps นะ Cordyceps สีทอง แต่เชื่อไหมว่าเราไปเอาเขามาแล้วเอามาตรวจ มันไม่มีสาร มันขึ้นเองตามธรรมชาตินี่แหละ แต่มันยุคนี้แล้วสารในดินมันไม่มีแล้ว เอามาปุ๊บมันก็แค่แพงเปล่าๆ แล้วก็มันไม่ได้ผล เมืองจีนอีกเหมือนกัน เมืองจีนก็มีการปลูกด้วย มีการเก็บแบบธรรมชาติด้วย เราก็ไปเอาทั้งที่เขาปลูก ทั้งที่เขาเก็บแบบธรรมชาติเนี่ยมาตรวจ ก็ไม่มีสาร มีน้อย ค่ามันไม่ถึง มันก็ไม่เกิดผล ฉะนั้นที่ขายอยู่ในท้องตลาดเนี่ย ไม่ว่าจะอาลีบาบาหรืออะไรก็ตาม คือ สารน้อยมาก เราก็เลยต้องมี แลบของตัวเอง เพื่อให้ได้สารอะดีโนซีนกับ cordycepin ให้คุณมีผลลัพธ์แบบเนี้ย ผมขึ้นด้วยเมื่อสักครู่อะไรไม่กล้าพูด นั้นน่ะมันเป็นผลตรงไปตรงมาอันนี้ขออธิบายในเชิงวิทยาศาสตร์นะคะ ถั่งเช่าทำหน้าที่เหมือนไวอากรา แต่เป็นแบบธรรมชาติได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายเพราะว่าโครงสร้างของการให้ออกซิเจนให้กับเลือดทำให้กระตุ้นการสร้างทั้งของผู้หญิงและผู้ชาย เกิดประสิทธิภาพมากขึ้นเรื่องของ พูดแล้วก็เขินเนาะขอเหอะนิดนึง อสุจิสมบูรณ์มีประสิทธิภาพทั้งปริมาณและคุณภาพนี่เขียนไว้เลยนะใน paper ยืนยันได้ที่ต้องพูดเพราะว่าเพิ่งอ่านมาอีกครั้งเอาง่ายๆคือศึกษากันมาเป็น10 ปีอ่ะอ่านมาอีกครั้งเพื่อให้กล้าพูดไม่งั้นไม่กล้าพูดเขิน มีประสิทธิภาพทั้งปริมาณและคุณภาพแปลว่า มันกระตุ้นได้โครงสร้างสมบูรณ์คุณถึงได้หลับง่ายหลับลึกนะคะเพราะว่าเราตั้งใจจริงๆ วิธีการเพาะเลี้ยงของเราและการตรวจตัวอย่าง นะการ test ตัวอย่างของการแพ้อะไรก็ตามหรือทำให้เซลล์เนี่ย active ได้เราตรวจ cell line นะ cell line เคยได้ยินไหมคะ ปกติเราไปตรวจภูมิแพ้หรือตรวจอะไรที่มันจะไม่เหมาะกับเราหรือเหมาะกับเราหมอทำไง สะกิดจิ้มแล้วก็แถบแถบแถบไว้ ธรรมดาอันนั้น derm scan ก็ใช้เราก็ใช้ให้พวกนี้ให้คุณมั่นใจว่าเอ้ยสะกิดแบบนั้นเราก็ไม่แพ้ 100% ไม่มี 0.01 อันนี้เราใช้ test แบบ cell line เอามาเป็นถาด นะคะหลุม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 เงี้ยเรียงกันถี่ๆแล้วก็ใส่เซลล์เนี่ยเข้าไป แล้วก็ดูซิว่ามันทำอะไรได้บ้างกับถั่งเช่าที่เราเอามาดูทั้งหมดมีถั่งเช่าสีทองถั่งเช่าหิมะ เห็ดหัวลิงโอ้โหสารพัดตระกูลเห็ด นะคะก็จะเห็นว่ามันฆ่าเซลล์มะเร็งต่อมลูกหมากได้อ๋อมันทำให้ไตสมบูรณ์ขึ้นมันทำให้เซลล์ของแต่ละส่วนเนี่ยมันฟูขึ้นได้เราตรวจหมดจนเห็นว่าโอเคเรื่องของ มะเร็งปากมดลูกมะเร็งเต้านมนะคะอะไรหลักๆทั้งหลายมะเร็งปอดตับทุกอย่างโครงสร้างของ cell line เห็นเลยว่าสมบูรณ์ด้วยถั่งเช่าจริงๆนะคะนี่คือพิสูจน์แล้ว นะคะ ค่าของมันสมบูรณ์จริงๆจนทำให้เรามั่นใจจนกล้ามาพูดได้ตรงนี้นี่คือเห็นแล้วว่าเนี่ยมีที่เขียนเห็นไหมคะข้างล่างๆที่เบสอะไรเงี้ยไม่เกิดผลนะคะ ฉะนั้น มั่นใจนะคะฉะนั้นก็จะเห็นว่าสิ่งที่โซหรือทิปนี่เองจะแนะนำให้ใช้เป็นพื้นฐานก็คือเรื่องของ ถ้ารู้จักผู้ชายก็จัดไปฮอร์โมนผู้ชาย ถ้ารู้จักผู้หญิงก็จัดไปฮอร์โมนผู้หญิง นะคะสองสิ่งนี้เป็นจุดเปิดใจเหมือนกัน ก็พูดว่าณวันนี้มีกี่เพศ ไม่รู้นับไม่ถ้วนแต่เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่มีสองเพศจัดไปตามเพศที่เกิดมานะคะ เพราะว่า มันต้องไปสร้างตรงนั้นจริงๆนะแล้วเราก็จะสมบูรณ์ทั้งสภาพร่างกายมันจะไม่ได้ออกมาว่าแบบ ฉันจะดูสาวขึ้นหรืออะไรมันจะออกมาด้วยความแข็งแรงนะคะ เรื่อง